ฮัลโหล test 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 สวัสดีครับผม คือแบบผมไปเห็นอัปเดตมา เกี่ยวกับนโยบายการแก้ไขเรื่องโปร เกี่ยวกับการจำกัดยศในการเข้าเซิร์ฟเวอร์ ก็คือแบบยศหัวกะโหลกถึงยศบั้งไม่สามารถเข้าเซิร์ฟเวอร์สามขึ้นไปได้ ก็ตามภาพแล้วครับผม อันหนึ่งเลยคือผมว่าดีนะ มันจะช่วยกำจัดโปรได้ไปจำนวนมากเลย คือแบบก็คือแบบคนที่เล่นโปรส่วนใหญ่คือจะสมัครใหม่แล้วมาใช้โปรใช่ไหมล่ะครับ พอเจอนโยบายนี้เข้าไปก็ อืม ก็นั่นแหละครับ ซึ่งเป็นนโยบายที่ค่อนข้างตอบโจทย์ได้พอสมควรเลยครับอ่ะสองคือเราได้เห็นการทำงานของ จี เอ็ม ในเกมนี้นะครับว่าเขาไม่ได้นิ่งนอนใจเกี่ยวกับการที่ผู้เล่นใช้โปรแกรมช่วยเล่นในการเล่นเกมนี้ ก็สำหรับใครที่ชอบบ่นนะครับว่า จี เอ็ม เอาแต่ย้อมปืนขายไม่ยอมมาแก้ไขปัญหาเรื่องโปร บัดนี้ก็ถอนคำพูดได้แล้วนะครับ เพราะเราเริ่มได้เห็นการแก้ปัญหาที่เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ คือก่อนหน้านี้ก็มีนะเว้ย คือแบบ จี เอ็ม เขาก็อัปเดต patch ไปเรื่อยแหละครับในการป้องกันโปร แต่คือแบบโปรมันก็หาวิธีแก้ได้ตลอด แล้วอ่ะสามเลยก็คือ ก็ตอนนี้นะครับผมยศผมยังไม่ถึงบ้างเลยครับ แล้วก็ทีมงานผมตอนนี้ก็ยศเพชรยศอะไรกันไปหมดแล้ว ก็ถ้ามีคลิปช้าหรือไม่ได้ลงคลิปก็ไม่ต้องสงสัยครับ ผมไม่ได้ถ่าย คือแบบจะถ่ายไงแต่แบบเข้าไปไม่ได้เพราะยศยังไม่ถึง เดี๋ยวผมขอไปฟาร์มยศก่อนนะครับ นี่ยังดีคือถ่ายคลิปมาเผื่อๆไว้ประมาณ สี่ห้า คลิปครับ ไม่งั้นแล้วก็ผมคงซวยอ่ะไม่ได้ลงคลิปเป็นอาทิตย์แน่ และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับที่ผมต้องเล่นให้ถึงยศสองบ้างครับ โดยส่วนตัวแล้วคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณทางทีมงานมากนะครับที่ให้การแก้ปัญหาที่ยิ่งใหญ่ให้กับผู้เล่นทุกคน ทุกคนที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจ จี เอ็ม นะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย